จงตั้งใจฟัง เทศนา ซึ่งจะอธิบายในวันนี้ อธิบายถึงการปฏิบัติ เพราะพวกเรามีทุกผู้ปฏิบัติด้วยกันทั้งนั้น ต่างคนก็มุ่งมาปฏิบัติ การปฏิบัติเรียกว่า เป็นหนทางแห่ง ความสำเร็จมรรคผลนิพพาน การปฏิบัติจะต้องตั้งต้น เสียก่อน ต้นเติมที่เราจะต้องปฏิบัติ ก็ไม่มีอะไรหรอก คือตัวของเรานี่แหละ กายวาจาใจนี่แหละ ที่จะปฏิบัติ แล้วก็ปฏิบัติอะไร เมื่อได้ต้นมาแล้วได้ตัวต้นมาแล้วจะปฏิบัติยังไง ต้องเอาใจนั่นแหละมาพิจารณาตัวกาย ให้มันอยู่ที่กายนี้ไม่ให้มันออกจากกายนี้ เรียกว่าต้นของการปฏิบัติ เราใช้คำภาวนา เรียกว่าพุทโธพุทโธหรือว่าอานาปานสติก็ได้ ให้ใจอยู่กับ คำนั้นน่ะคำปฏิอานาปานสตินะ เรียกว่าลมหายใจเข้าออก ลมหายใจนี่ เป็นที่ตั้งของ คำภาวนา เป็นที่ตั้งของอุบายภาวนา คือลมหายใจนั้นถ้าหากมีลมหายใจอยู่ จิตมันก็อยู่กับอันนั้นแหละ ถ้ามีลมหายใจมันก็ไม่มีจิต จิตมันมีตนมีตัว อาศัยคนอื่นอยู่ จึงค่อยปรากฏ ถ้ามีตัวนี้เสร็จแล้ว จิตมันก็หนีไปคือกาย จะสับเจ้าฟันด้วยประการต่างๆไม่รู้สึกนั่นเรียกว่าจิตหนีไปแล้ว ในร่างกายนั้นปวงหมด อาศัยลมแห่งเดียว ถ้าไม่มีลมแล้วก็ดับสูญ จิตก็อยู่กับลมมันแหละ จะต้องใช้คำบริกรรม ว่าอานาปานสติอานาปานสติคือลมหายใจเข้า นี่เป็นเบื้องต้นของการปฏิบัติ จับตรงนี้ให้ได้ซะก่อน ถ้าจับนี่ไม่ถูก เราจะทำยังไงมันก็ ไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ เราทำอะไรต้องจับมันถูกซะก่อน อยากจะทำเลือกทำสวนไร่นาคาโทอะไรต่างๆทุกอย่าง ต้องจับ ให้มันถูก คือจับที่ดิน ตั้งต้นเราจะทำตรงนี้แหละอันนั้นเรียกว่าจับที่ดิน จะปลูกฝังในที่นี้แหละ เราต้องขุดต้องกลลงไปในที่นั้น เราต้องหาพืชผลมาลงในที่นั้น ต้องจับต้นได้ไปก่อน บอกว่าจะทำกสิกรรม เลือกสวนไร่นาได้ก็ตามเถอะ แต่ไม่รู้จักว่าจะไปทำที่ไหน ไม่รู้จักว่าไปทำที่ไหนก็ไม่ทราบ ทำยังไงก็ไม่รู้เรื่อง ชั้นใด เราทำหัดสมาธิภาวนา ต้องจับต้นตรงนี้ซะก่อน คือจับที่กายนี่แหละ ไม่ได้จับอื่นไกลเลยหรอก ง่ายนิดเดียว มันอยู่ที่ตัวของเรา นั่นแต่หาจ้างหาวานใครมาช่วยทำตัวของเรานี่แหละ ตัวของเราก็มีอยู่แล้ว ขอแต่เอาคำภาวนามาใส่เถอะ เอาอานาปานสติมาใส่ตรงนั้น ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าพุทโธหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เท่านั้นเอาใจมาไว้ตรงนั้น ใจเป็นของมีตนมีตัว ถ้าหากว่ามีเครื่องยึด มันก็ไม่อยู่ เอาพุทโธเอาอานาปานสติมายึดไว้ตรงนั้นให้อยู่ตรงนั้น พุทโธหายใจเข้าออกพุทโธพุทโธนั้น ถ้ามันหนีจากนั้นเราก็รู้ ถ้ามันอยู่ตรงนั้นเราก็เข้าใจว่ามันอยู่ตรงนั้น มันมีตัวมีตัวเรา รู้สึก ความรู้สึกอันนั้นนะเป็นตัวใจ เอาไว้ไหนก็ได้ เอาไว้ปลายจมูกก็ได้ เอาไว้ที่สะดือก็ได้ เอาไว้ที่ปลายเท้าก็ได้เอาไว้ที่ปลายผมก็ได้ แม้จะไว้ต้นไม้ที่นั่นก็ได้เหมือนกัน มันอยู่ตรงนั้นไม้มันก็อยู่เหมือนกัน ความรู้สึกในที่ใด นั่นแหละคือตรงคือตัวใจ ต้องจับตัวนี้ให้มั่นคง แล้วจึงจะทำสมาธิภาวนาให้ได้จึงจะทำสมาธิภาวนาลง อันนี้เรียกว่าต้นตอของภาวนา เราทำอะไรก็ตามเถอะ เราจะเรียนหนังสือก็เอา ต้องเรียนตัวมันซะก่อน แล้วก็เรียนพยัญชนะ ตัวมัน32ตัว พยัญชนะ8มีตัวกอขอขอเป็นต้น สระ มี8ตัว R I E U A O นะเป็นต้น คราวนี้สระกับพยัญชนะเข้ากันได้กัน ผสมกัน จึงค่อยอ่านออก จะอ่านเท่าไรอ่านไปเถอะสระพยัญชนะ สองอันนั่นแหละเข้าผสมหมดแล้ว อ่านได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ตัวกอเป็นของสำคัญมาก ไก่ก็ใช้กอ กินก็ใช้กอ กำก็ใช้กอ ไกลใกล้อะไรใช้กอทั้งนั้น สระมันผสมมาแล้วใช้ได้หมด จิตของเราก็เหมือนกัน ถ้าเราใช้กายกับใจแล้วผสมกันแล้ว ได้108,000ประการ ใจตัวนี้ เข้าผสมกาย ใจเห็นกายอันนี้ เป็นของแปลกต่างหลายอย่างหลายเรื่อง กายนี่ ผสมมันเข้าแล้วจะเป็น เวทนาเกิดขึ้นในที่กาย จะเป็นสัญญาความจดจำก็เกิดที่กายกับใจ คือตาเห็นแล้วมันก็จำรูป เพราะนั้นมันแปลสภาพไป ตาเห็นนี่ก่อนแล้วก็จำถ้าไม่เห็นมันก็ไม่จำหูได้ยินเสียง จมูกถูกกลิ่นลิ้นถูกรสอะไรต่างๆมันจำเรียกว่าสัญญา สิ่งที่พอใจไม่พอใจเรื่องที่จำมันนั้น มันเป็นโทมนัส เรียกว่าไม่พอใจ เรียกว่าทุกขเวทนา ความยินดีพอใจในสิ่งนั้นเรียกว่าสุขเวทนา เหมือนกันกับตัวหนังสือเลยฮะ ผสมกันเข้าแล้วก็ไปได้108ประการเหมือนกัน นี่จึงว่า หนังสือตัวใหญ่หนังสือใหญ่ทีเดียว ตัวนี้ตัว ของเรานี่หนังสือใหญ่ทีเดียว เรียนไปเถอะเรียนเท่าไหร่ก็ไม่จบ แต่เราเรียนอย่างนี้ทุกวันนี้ยังเรียนไม่ได้ทั้งอีก แต่เบื้องต้นก็ยังเรียนไม่ได้ พิจารณากาย ให้เป็นอสุภะปฏิกูลก็ยังไม่ได้ พิจารณากายเห็นทุกข์มันก็ไม่เห็น มันเพลินมันสนุกอยู่ที่ไหนไม่ครับ พิจารณากายเห็นเป็นของแตกของตายมันก็ไม่เห็น นั่นแหละเรียกว่าเรียนไม่ถึง เรียนไม่จบ เรียนกายเป็นของไม่เที่ยง ไม่ใช่ตนใช่ตัวมันก็ไม่ถึงสักที เรียกว่าผสมมันไม่ถูกตัว ผสมไม่ถูกตัวกันสักที อย่างเขาว่า เวียงมะม่วงกายต้นคือมะม่วงมากายต้นเวียงมากายต้นแต่ มะม่วงมันเป็นพุ่มเป็นต้นอยู่นะ ลูกดกดก แต่ก็เวียงค้อนใจไม่ถูกกลายต้นแต่เลยไม่ได้กิน อันนี้ฉันได้ ตั้งแต่เราเกิดขึ้นมาก็ถือตนถือตัวล่ำไป ว่าตัวของเรา ตัวตนของเราทั้งนั้น มันแท้ที่จริงกัน ตัวเราแท้มันตรงไหน อะไรเป็นตัวเราไล่ลองดูสิ แต่ย่างเราสวดอยู่ทุกวันทุกวันนั้น เกสาลงมานาขาตันตาไตโตอะไรต่าง ไล่ไปหมดการ32เกสาผมใช่ไหมตัวของเรา นั่นหรือตัวของเรา โอมาขนนาขาเล็บ ตันตาฟันตาโจหนังมังสังเนื้ออะไรต่างๆไปหมด ไม่ใช่ตัวของเรา มันเลยเป็นผมเป็นขนเป็นเล็บไปเสีย มันตัวของเราแท้ไปอยู่ไหนไม่ทราบ เรียนอย่างนี้ เรียนจะแยกแยกตัวหนังสือตัวหนังสือใหญ่กว่านี้ เรียนไม่จบไม่สิ้นสักที ทางให้แล้วแต่ยังไม่จบ ยังมาเกิดใหม่อีก เรียนจบแล้วเราเกิดแล้ว ยังมาเกิดใหม่เรียกว่าเรียนไม่จบ ผู้ที่ท่านเรียนจบแล้วนั้น ท่านเห็นชัดเห็นจริง ไม่มีสิ่งสงสัยในเรื่องเหล่านี้ ท่านปล่อยวางไปได้ถ้าปล่อยวางไม่ได้กราบไป ยังไม่จบกราบนั้น นั่นแหละเป็นบ่อเกิด เป็นเหตุให้เกิดภพเกิดชาติคือความไม่เรียนนั่นคือเรียนไม่จบนั่นเอง ตัวของเราที่เรียกว่าเรา หล่อเลี้ยงทุกวัน กลัวมันจะหิวจะโหยกลัวมันจะลำบากกลากกำ เพราะมันทนทุกข์ทรมาน บำรุงบำเรอเลี้ยงดูสารพัดทุกอย่าง แต่ในผลที่สุดเนี่ย มันไม่ใช่ของเรา เราเลี้ยงความตาย เลี้ยงความตายเฉยนี่แหละ ตัวตายตัวนี้ วันที่สุดกับลมหายใจเขาออกคือวันที่สุด วันที่สุดคือลมหายใจเขาออกหมดเลย นอนทิ้งอยู่กับดิน มีกระลัง มีละทางว่ากระลิงกระลังเหมือนกับท่อนไม้ท่อนฟืน นอนอยู่กับดินนั่นแหละ สิ่งทั้งปวงหมดที่เราหามาทุก สิ่งทุกอย่าง บำรุงบำเรอ ตั้งใจหาว่าบำรุงบำเรอตัวนี่แหละ โดยเฉพาะก็คืออาหารการกินทุกวี่ทุกวัน ผ้าผ่อนเครื่องนุ่งของห่ม เสนาสนะที่นุ่งที่นอนที่นั่งที่นอน เภสัชคือยาแก้โรคแก้ภัย ทั้งสี่อย่างนี้เว้นไม่ได้สักคนเดียว แต่ว่า อาหารไม่ใช่เพียงแต่ใส่ปากใส่ท้องเท่านั้น นอกนั้นเหลือแหล่ไว้ ในบ้านในเรือนจนไม่มีที่เก็บ มาสะสมไว้ ถึงมีเงินมีทองเท่าไหร่ก็ตามทั้งหมื่นทั้งล้านทั้งโกดเอาเถอะ ก็บำรุงอาหารนั่นแหละ ก็ไปใจทั้งธาตุทั้งสี่เนี่ย แต่อันนั้นมัน รักษาง่ายหน่อย เราฝากธนาคารก็หมดเรื่อง เอา สมุดสักใบหนึ่งสมุดสักเล่มหนึ่งไว้กระเป๋าแล้วก็แล้วกัน มันง่ายหน่อย แล้วคนที่สุดก็อันเดียวกันนั่นแหละปัจจัยธาตุทั้งสี่กันนะ ผ้าผ่อนเครื่องนุ่ง สารพัดทุกอย่าง ไม่ทราบว่ากี่ชุดกี่ชุดอะ ใส่แล้วสองหนสามหนแล้วก็ทิ้ง เอาใหม่ชุดใหม่ บ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยก็ ง่ายโตโหฐาน แต่ที่อยู่แค่นี้เดียว ก็นอนมดหัวตีน ที่อยู่แท้ๆ มันทำไว้มากมาย ยกยาแดงต่างหามาสะสมใจเป็นตู้เป็นตู้ไป แต่ในผลที่สุด ก็ฉันเฉพาะ วันหนึ่งวันหนึ่งที่เรา มีการเจ็บป่วยแล้วก็ฉัน ของสะสมอันนี้กองไปเทินท่านเธออยู่นะ เป็นของใครแล้วกัน เราเข้าใจว่าของเรา ให้ผลที่สุด เมื่อระดับสูญหายหมดของมันนั้น ไม่ทราบเป็นของใครก็ไม่ทราบ ถึงเป็นของคนอื่นต่อไปก็เหมือนแค่กระเป๋านะ คนนั้นตายแล้วก็หายหมดเหมือนกัน เห็นได้เพียงอาศัยเฉยๆนี่หรอ ไม่ใช่ของจริงของจังอะไร เรียกว่าปัจจัยเป็นเครื่องอาศัย จะไปถือเป็นจริงเป็นจังเลย ถ้าถือเป็นจริงเป็นจังแล้ว เข้าใจว่าของตนจริงๆนะ จิตแง่เพียงแค่นั้น ทำได้ไม่ได้ จะทำการทำงานอะไรก็จิตก็เพียงแค่นั้นนะ จะทำสมาธิก็ได้ก็จิตก็เพียงแค่นั้น ไม่ลุล่วงไปได้ ถ้าหากเราเข้าใจเป็นจริงอย่างนี้แล้ว เรารู้เรื่องว่าอ๋อมันไม่ใช่ของเราหรอก ร่างกายก็ไม่ใช่ของเราของภายนอกที่ว่ามันนั่นก็ไม่ใช่ของเรา เป็นเครื่องอาศัยเฉยๆมันทั้งหมดกังวล ไม่มีกังวลเกี่ยวข้อง พระพุทธเจ้าท่านก็อาศัยเหมือนกัน สาวกทั้งหลายก็อาศัยเหมือนกัน อนาถบิณฑีสมัยก่อนๆก็มีเงินมีทองมากมายนาวิสาขาก็มีมากมาย ก็อาศัยเหมือนกัน แต่ทำไม ท่านจึงสละปล่อยวางได้ ก็เพราะเห็นอย่างนี้แหละ เห็นตามเป็นจริงอย่างนี้แหละ ถ้าสิ่งทั้งหลายแล้วนั้นไม่ใช่ของเราทั้งหมด นี่แหละเรียนกรรมฐาน หัดกรรมฐานหัดเบื้องต้นอย่างนี้แหละ คือหัด ที่กายของเรา เอากายเป็นที่ตั้ง พิจารณากายนี่แหละ ใจเป็นคน เป็นผู้ตั้งตั้งไว้ที่ลมหายใจเข้าออก ถ้าไม่มีกายก็ไม่มีลมหายใจ มีกายก็มีลมหายใจเข้าออก ให้เห็นใจของเรา ใจคือผู้ที่ตั้ง ไอ้ผู้ที่ตั้งอยู่นั่นแหละใจ ตั้งอยู่ในกายนะนั่นเรียกว่าใจ ใจคือตัวกลาง ตัวของกลางนั้นที่ มันไม่ดีไม่ชั่วไม่มีหยาบมีละเอียด ตัวกลางกลางตัวนั้นฮะ จิตคือผู้คิดผู้นึกผู้ส่งสาย สัญญาอารมณ์ ที่เราวิ่งว่อนในเดี๋ยวนี้ก็เพราะจิตนั่นแหละ ส่งสายไปก็เพราะจิตนั่นแหละ สุขทุกข์เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจิตทั้งนั้น เป็นคน ไปอยู่ ในอาการสามอาการขันธ์ห้า ถ้าหากว่าใจแท้แล้วเฉยเลย ไม่มีคิดมีนึกมีส่งมีสาย จับตัวใจนั่นให้ได้ จับตัวใจได้ก็สบาย ลองคิดดูมันจะสบายนะ ที่มันวิ่งว่อนคิดนึกส่งสายโทมนัสขัดแค้นน้อยอกน้อยใจ คือมันคิดนะคือมันส่งมันสายมันไป นึกไปปรุงไปแต่ง นั่นนะ คราวนี้เข้ามาให้ใจคราวนี้ วางกลางเฉย มันก็ไม่มีจริงนะ มันจะสุขไหมล่ะ เราลองทำลองดูสิ บอกว่าจะทุกข์ทุกข์ทุกข์ อยากจะได้สุขแต่ไม่ทำสุขสักที ทำมันสุขขึ้นมาสิ นั่นเลยคือว่าเรารักตน เราไม่รักตนก็ไป เอาไปไว้ในทุกข์มันหมด โทมนัสน้อยใจร่างกายเข้าใจว่าเป็นทุกข์ เข้าใจว่าเป็นสุขเข้าใจว่าเป็นของดี เลยไปอยู่กับนู่นอ่ะ มันความวางเฉยนะ ไม่คิดไม่นึกมาปรุงมาแต่งความวางวางกลางไม่มีอดีตอนาคต เลยเอาไม่เอาอันนั้น ถ้าหากรู้ตัวนั้นแหละเป็นตัวใจนะ วางเฉยนะมันก็สบายนะ นี่จะอธิบายถึงเรื่อง ต้นตอของ สมาธิภาวนาต้องเอาตรงนี้ หัดตรงนี้ให้ได้จำตรงนี้ให้ถูก จำตรงนี้ให้ได้ หัดตรงนี้ให้ถูก นั่งภาวนา ฟังเทศแล้วนั่งภาวนา เพราะมันเรียกว่าเทศ แต่ตอนนี้นั่งภาวนาเรียกว่าธรรม เรียกว่าฟังธรรม นั่นเป็นฟังเทศ ทำให้มันถูกต้องตามที่อธิบายฟัง นั่นเรียกว่าทำตามนั่นเอง ได้มากได้น้อยเท่าใดก็ทำ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ทำ ท่านไม่สอนให้ฟังเฉยๆหรอก ได้อะไรนิดหน่อยก็ตามเถอะ ขอให้ทำให้ได้จริงๆจังๆเป็นมาถูกต้องตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ฟังแล้วไม่ทำ ทอดทิ้งเสีย หรือนานๆยังเคยทำลืม การหัดสมาธิการฟังเทศน์แล้วหัดสมาธิภาวนา ทำตามมันจะไม่ลืมไม่หลง เอาปัจจุบันนั่นแหละเอาร้อนๆนั่นแหละ ไม่หลงไม่ลืมดี ให้ตั้งสติกำหนดจิต เอาพุทโธนั้นเป็นอารมณ์ ภาวนาปาสติเป็นอารมณ์ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธนะอธิบายให้ฟังมาแล้วนะ อันนี้เรียกว่าทำตาม คำสอนที่อธิบายให้ฟัง จึงเรียกว่าทำฟังธรรม จนกระทั่งจิตแน่วแน่ลงเป็นอันหนึ่งอันเดียว เรียกว่าสมาธิ จิตแน่วแน่อันเดียวนั้นเรียกว่าสมาธิ สมาธินี้นั้น ใช้กันส่วนมาก ของภายนอกก็ใช้สมาธิ ถ้าใช้สมาธิแล้ว ได้ประโยชน์มาก อย่างการทำงานต่างๆ จิตแน่วแน่ในอารมณ์เดียวทำสิ่งเดียว ไม่ได้มองแหวกไปที่ไหน ย่อมสำเร็จงานนั้น ถ้าหากมันแน่วแน่ในอันเดียว ส่งโน่นส่งนี้จับจบตรงนี้อะไรต่างๆได้ผลน้อยหรืออาจจะพลาดพลั้งไม่ได้ทำเสียอีก หัดสมาธินี่หัด ให้จิตแน่วแน่ในอารมณ์เดียวจะเอาอะไรก็เอา อย่างว่า อานาปานสติเอาเดียวเท่านั้นแหละ ไม่เอาอื่นไกล ใครจะว่าอะไร พอดีแสนดีก็ไม่เอา เมื่อจิตแน่วแน่ในอารมณ์เดียวแล้ว ให้วางเสีย ถึง ไม่วางมันวางเองหรอกคันถ้าจิตรวมแล้ว จิตมันของอันเดียวนี่ ถ้าพิจารณาลมหายใจเขาออกมันก็อยู่แต่ลมหายใจนั่น อันที่มันแวบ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 นั้น มันอาการของจิตออกไปเฉยเนี่ยมันไม่ใช่หลายอันนะจิตไม่ใช่หลายตัวตัวเดียวเท่านั้นน่ะ แต่มันวุบแวบวุบแวบไปนั่น มันอยากจะออกไป มันออกไปเที่ยว เราคุมให้อยู่ในพุทโธหรือในอานาปานสติ มันไม่อยากอยู่คือมันเคยชินไปแล้ว แต่ไหนแต่ใดมาแล้วไม่เคยฝึกหัด ตั้งแต่หนุ่มจนแก่จนเฒ่าก็ไม่เคยฝึกหัด มีแต่ส่งสายไปตามอาการ สิ่งทั้งปวงหมด รอบโลก เขาจะว่าตนมีปัญญากว้างขวาง เข้าใจตนฉลาดเฉียบแหลม แท้ที่จริงก็ไม่ใช่ปัญญา มันฟุ้งซ่าน ความที่จิตอยู่แน่วแน่นี่สิ ความเห็นจิตแน่วแน่ความจิตตั้งมั่นอยู่นี่สิ ปัญญาแล้วมันลึกแหลกมันละเอียดปัญญามัน ใครจะทำได้อย่างนั้น ทั้งร้อยทั้งพันก็ได้กี่คน ทั้งที่ปัญญาละเอียดลึกซึ้ง ให้เข้าถึงอันเดียวอารมณ์เดียว มันปล่อยวางแล้ว มันปล่อยวางคำบริกรรมมันเจ๊ ให้จับเอาผู้ที่ รู้นะผู้ที่คิดผู้ที่นึกนะผู้ที่ส่งผู้ที่คิดนึกว่า มันส่งมันสายได้ต่างๆผู้รู้อันหนึ่งเลย ผู้รู้อันหนึ่งผู้คิดผู้นึกอันหนึ่ง แต่มันก็พร้อมกันนั่นแหละคิดนึกไปแล้ว มันส่งสายไปภายนอก อันที่รู้จักว่าผู้คิดผู้นึกกันนะ ผู้นั้นให้จับหูนะ ถ้าหากจับผู้นั้นถูก ความคิดเองมันก็หายหมด เมื่อยังเหลือแต่ผู้รู้ นั่นแหละ เรียกว่าเป็นสมาธิแล้ว เราจะไม่เกิดปัญญาวิชาและกว้างขวางก็ตามเถอะ คอยรู้จิตคิดนึกแล้วก็แล้วกัน สงสัยไปก็แล้วกัน โลภโมโทสันตัวประการต่างๆ กิเลสทั้งหลายทั้งปวงหมดแต่รู้ว่ากิเลส รู้ตัวกิเลส แล้วก็จับตัวผู้รู้นั้นได้ เรียกว่าหัดสมาธิภาวนาเป็นอย่าง ตอนนี้แหละ ตั้งใจทำภาวนา ตั้งใจทำความสงบ ความสงบ จากอารมณ์ทั้งปวงหมดไม่มีอารมณ์อะไรห่วงใยในตัว ลองคิดดูว่า มันจะเป็นยังไงใจนะ ความคิดส่งสายไม่มีอะไรละคือสังขารภายใน เรียกว่าสังขารคือใจ ไม่คิดไปมาไม่คิดส่งไปบ้านไปช่องไม่คิดถึงลูกถึงหลานไม่คิดถึงการงานอะไร เวลานี้คิดแล้วเราก็ไม่ได้ทำหรอก อย่าไปคิดเลย เวลาจะคิดนั้นถมเท นอกจากนี้ยังก็ไปคิด เวลานี้ไม่คิดอะไรทั้งหมด เมื่อไม่คิดมันยังเหลืออะไรกัน คือใจไม่ยังเหลือในใจนะสิ มันเหลือในใจมันก็เป็นธรรมเลยดินะ ธรรมที่ใจนั่นแหละ ของเป็นกลางของว่างๆนั่น อันนั้นแหละตัวธรรมะ เหตุนั้นเรา เมื่อจะทำความสงบ ก่อนที่จะทำความสงบ ถ้ายังจิตยังไม่สงบก็อบรมด้วยการ ปฏิกรรม